かるな。ああ、居所はあえて漏らしたからな。ハーンと会ってくれ。
ริวโซ เจ้าจะเจอข้าได้ยังไง
聞く耳は持たん。
ข้าต้องพบกับเจ้า ข้าไม่ได้มาเพื่อเจรจา
よくも裏切ったな。島を守りたくないのか。
เจ้าทรยศพวกเราริวโซคือริวโซเนี่ยคือเขาทรยศนะครับ
切り合う意味なんてないんだぞ。いや、竜蔵、
คือเขาไปเข้าพวกกับ
意味はある。
พวกมองโกลนะครับ เป็นเพื่อน โอ้โดนตลบหลังครับ
酒井様、酒井様、目を開けてください。
タカ、なぜだ。
あまりに遅いので
ฉากนี้ผมว่า
何かあったかと思い
น่าจะ
助けに来たんですが見つかって。
まずい、
หดหู่พอสมควรนะครับฉากนี้
逃げなければ。
ここで死ぬんでしょうか。
諦めてはならん。縄をほどけ。少しでも緩まれば。タカ、耐えるのだ。
คือ ทากะ
喉が渇いたろ
ทากะน่าจะ ไม่รอดครับทากะ คนที่อยู่ข้างๆครับ แล้วคนนี้คือข่าน
ああ、
ตุตะข่านนะครับ
馬乳酒、
เขาที่เป็นหัวหน้า
馬の乳の酒だ。
ที่
我が愛馬のな。
พาทหารมองโกลนี่มาบุก เกาะ
昨日足を折ったゆえ、
ซูชิมะนะครับ เกาะในญี่ปุ่นนะครับ
兵に食わせてやった。情けより実を取る。我らは似ていると思わんか？
俺は武士だ。
ข้าเป็นซามูไร
いや、一介の武士ではなかろう。
แต่เจ้าเป็นมากกว่านั้น
クロウドだ。
เจ้าคือนักรบปีศาจ
下るよう民を解き伏せろ。
ซาไก เกลี้ยกล่อมให้คนเจ้า
さすれば兵を引く。
己に従う気はない。
สามัคคีกันซะ เราไม่มีวันรับใช้เจ้า ก็ได้
その言葉、
ลุงเจ้า
志村からも聞いた。
เขาพูดเยี่ยงนี้
戦が終わるというのに。
ตอนที่ข้าขอให้เขายุติสงคราม
蒙古の供物にはならぬ。
เขาปฏิเสธ
誉れ高き一族の中で
ข้าเองมีเกียรติภูมิในครอบครัวที่ต้องรักษา
日陰の身となる辛さよくわかる。
แล้วดีว่าต้องการอยู่ในเงาของพวกเขานั้นเป็นอย่างไร
英雄となるべき我らがその機会すら得られぬ。
ทำไมเขาต้องเก็บเศษ
クロードは英雄だ。
聞いたか？民は己に従う。
เห็นไหม คนเจ้าจะยอมทำตามเจ้า
なぜ救ってやらんのだ。
สามัคคีแล้วช่วยชีวิตพวกเขาซิ
同士討ちをさせる気か。
เจ้าจ้องจะแบ่งแยกแล้วค่อยพิชิต
竜蔵のように。
อย่างที่ทำกับริวโซ
だが無駄だ。
ไม่ได้ผลกับเราหรอก <laughs>
さすがはクロウド。
ผู้เป็นตำนานของเจ้าไม่สนใจเจ้าด้วยซ้ำ
こやつの身は案じておらぬか。
ผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับ
殺せ。
ทากะ
逃がしてやる。
ฉากนี้หดหู่มากครับ จัดการเขาเสีย
逃げよ。
วิ่งสิ ทากะ เออ ทากะ เออ ไอสารเลว โอ้ โหหดหู่มากครับนี่ดูฉากนี้ครับ นี่ครับ
己のせいで死んだぞ。また選ばせてやる。
หดหู่มากครับ
今度は過つなよ。
คือชาไกนี่แทบเหงื่อตกเลยครับคือแบบ เพื่อนที่ภักดีนะครับเขาไม่ใช่เพื่อนเขาเป็นรุ่นน้องแต่ว่าเขาเป็น